เปิดโพสต์ใหม่แซนรอบนี้อย่างเดือดถามลุงท่านหนึ่งมีคนโป๊ะแตก แซนวิศาพัชหนึ่งในคนบนเรือคืนที่เกิดเหตุแตงโมนิดาตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงลุงท่านหนึ่ง อยากให้ทุกคนมาย้อนฟังสิ่งที่คุณลุงเคยพูดไว้ในงานแถลงเมื่อวันที่ สิบ เมษายน แล้วลองไตร่ตรองจากเรื่องราวทั้งหมดดูค่ะ จากงานแถลงตัวเต็มช่วงนาทีที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เป็นต้นไป ช่วงนาทีที่ สี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ของคลิปเป็นการพูดโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญแสงและเงาของคุณลุง ที่อธิบายเงาคนคนหนึ่งซึ่งอยู่บริเวณท้ายเรือในช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสี่ โดยมีการพูดว่าเงานี้ขยับตามท้ายเรือไปก่อนที่เงาจะหายไป ซึ่งทีมงานคุณลุงก็ได้อธิบายเพิ่มอีกว่ามีเป็นเงาคนยืนขึ้นและเดินกลับเข้าไปในเรือ อีกช่วงคือนาทีที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบเอ็ด เป็นช่วงท้ายคุณลุงเปิดโอกาสให้นักข่าวถาม เมื่อนักข่าวถามย้ำอีกทีถึงคลิปเงาช่วง ยี่สิบสอง สามสิบสี่ ว่าเงาผู้หญิงเมื่อกี้น่าจะเป็นเงาของใครครับ ซึ่งคุณลุงก็ตอบว่าเป็นเงาของแตงโมที่มีการนั่งยองๆลงไป คำถามคือ หนึ่ง ในเมื่อคุณลุงพูดอย่างชัดเจนว่าช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสี่ โมมีการเดินไปนั่งยองๆท้ายเรือ แต่ทำไมวันนี้ถึงพูดว่าแตงโมตกเรือไม่เกิน ยี่สิบสอง สิบ ซึ่งคุณลุงบอกว่าเป็นเงาโมไปนั่งยองๆท้ายเรือช่วง ยี่สิบสอง สามสิบสี่ แล้วโมจะตกเรือตอน ยี่สิบสอง สิบ ตามที่คุณลุงได้พูดในครั้งหลังๆได้อย่างไรคะ สอง คุณลุงและทีมงานพูดเองว่าโมมีการนั่งยองๆลงไปที่ท้ายเรือแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกทั้งคุณลุงก็ยังพูดเองว่ามีสิทธิ์ปัสสาวะได้อีกต่างหากทำไมคุณลุงถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคะ อยากทราบประเด็นที่คุณลุงพูดไว้เมื่อวันที่ สิบ เมษายนว่าจะสรุปได้ว่าอย่างไรกันแน่คะ เพราะหลังจากวันนั้นก็ไม่เห็นพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยทั้งที่จัดงานแถลงใหญ่โต มีทั้งทีมแสงและเงาช่วยวิเคราะห์ภาพทั้งหมดอย่างละเอียดและถี่ถ้วน รบกวนคุณลุงช่วยตอบคำถามด้วยนะคะ แล้วไหนจะประเด็นเก่าที่คุณลุงทิ้งไว้ ผ่านมาจนวันนี้ยังไม่ได้คำตอบสักข้อประชาชนคนไทยโดนเอาไปลอยแพอยู่ที่ทะเล ไม่มีใครพากลับมาเจ้าพระยา แล้วคุณลุงยังกล้ามาพร้อมประเด็นใหม่อีกมากมาย ทิ้งข้อสงสัยที่ไม่เคยจบปัญหาที่ไม่เคยแก้ เพราะแค่ไม่มีใครทวงถามแบบนี้มันถูกหรอคะ คุณลุงโชคดีนะคะที่มีแฟนคลับที่รอและพร้อมจะรับฟังนิทานเรื่องใหม่ๆของคุณลุงเสมอโดยไม่คิด ถามถึงเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้คำตอบ จนกลายเป็นว่าตอนนี้เขาสับสนและงงกันไปหมดหรือเปล่าคะจากการกระทำของลุงว่าอันไหนควรเชื่อได้บ้าง